Hello สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เอาดอกไม้สวยๆมาฝากนะจำไว้ว่าถ้าใจคุณเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสวนดอกไม้เนี่ย แล้วคุณตั้งใจรดน้ำมันเนาะ ตั้งใจดูแลเอาใจใส่เนาะ อาจจะไม่ต้องทางกายภาพก็ได้เนาะ แต่ทำทางพลังงาน นี่เห็นไหมทุกอย่างก็จะเฟื่องฟูสวยงามใช่ไหมลูก
ใช
อัน่นี้เหมือนตอนคุณครูไปเนเธอร์แลนด์เลยอะ
ใช่
เออ ดูดิ ว้าว นางฟ้าพามาเที่ยวลูก
ม่วงชมพูขาวสวยมาก
จำได้ไหมที่ครูพาไปที่ ฮอลแลนด์ เคอร์เคิลแฮปเคอร์เคิลฮอปอะไร <laughs> จำไม่ได้ละ
เออฮอปฮอป
เออ สวยเนาะ ไป
สวยมาก
let's go ไหนมีอะไรจากฝากของแพงไหมลูก เออ หลายคนไม่เข้าใจข้อนี้เนาะ แล้วก็
ทำข้างในไงเนาะ
นี่ต่อเลย
จูนข้างในก่อนจริงๆเออยกตัวเองขึ้นไปในเป็นระดับเดียวกันกับซอสอ่ะเออเป็นหนึ่งเดียวกัน มันก็จะแบบเนี่ยแหละทุกอย่างมันก็จะคลายเองโดยแทบไม่ต้อง action อะไรเลย
อุ้ยนี่สวยมากเลยดูดิว้า
เออ น่ารักมากหวานมาก
ว โอ้เด็กๆชอบไหม
สีละมุนมากเลย
นี่ไงทุกคนจะได้เบ่งบานแบบตัวเองแบบเฟื่องฟูเนาะ เออเนี่ย
หอมมาก
เออ จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกตอกทุกต้นเนาะ ก็อยากจะเติบโตกันทั้งนั้นแหละไม่มีดอกไหนอยู่ใน
อืม
ดินแล้วก็ไม่อยากโตขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
อืม
เออเห็นไหม
แตกแบบอยากจะแบบ
เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยคือ
ออกเจริญรุ่งเรือง
ธรรมชาติเนี่ยคือการไปต่อการขยายต่ออยู่เสมอเนาะ
ใช่
ใครที่หลีกหนีข้อนี้เนี่ยแบบว่า เอ้ยไม่เอาแล้วค่ะ โอ้ยเงินตุ๊ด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 เห็นไหมก็
เนาะ
เออ เหมือนกับว่าดึงชีวิตตัวเองออกไปนี่เองเนาะจริงๆก็มีพลังวังชาอยู่ตั้งเยอะแยะใช่ไหมลูก
จริง จริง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 
นี่สวยอะ
โอ้ย แล้วลูกก็ตกผลึกเหมือนกันแบบว่าเรื่องที่เหมือนแบบโอเคแหละเราโอเคมันก็เป็นในเวเหมือนกันเนาะที่เหมือนแบบโอเคเวลามันมีโอกาสดีๆมาอยู่ในพื้นที่จูนซอแล้วมันมีโอกาสดีๆที่มันแปลกใหม่ออกขึ้นมาเลยอ่ะคุณครูเออแล้วมัน
อือหือ
คือจากเดิมที่เราทำแบบนั้นอยู่แล้วมันก็ enjoy มากเลยแต่แบบเอ้ยมีโอกาสที่แบบถูกหยิบยื่นมาให้อย่างเงี้ย
อืม อืม
เวลาที่เรามองในแบบซอสอะเราก็จะยิ่งรู้สึกเลยว่าแบบอ๋อทุกอย่างให้เราขยายเติบโตนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นเหมือนแบบของขวัญให้เสมอเลย
อืม อืมใช่แล้วล่ะ ข้อนี้ก็แพงนะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมเห็นไหมทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตโดยที่ละเลยจุดดึงดูดที่แท้จริงเนี่ย เข้าใจป่ะ
อืมใช่
มันก็เลยไปเรื่อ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 ยต่อต่อต่อไปเรื่อยไง
อืม
ไม่ได้พักหยุดนะ
ใช
ข้อนี้เคยสอนแล้วในคลาส
่
Abundance ด้วยโคตรแพงนะ จะบอกไว้ให้ว่า
อืม
Abundance เนี่ยทำให้คุณแบบมีจุดดึงดูดที่ทรงพลังมาก แล้วก็สิ่งไหนเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็จะเป็นทางเบิกไปสู่ความที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นอีกนี
เออรู้ว่าเป็น่จุดดึงดูดที่มาจากซอสที่มาจากเราจูนซ่อสที่
ใช
pure ที่ไม่ได้แบบ
ว้าว
mix vibration อื่นๆมาอะไรเงี้ยจูนบ้างไม่จูนบ้างหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
in and out อะไรเงี้ยเออ
อืม เพราะถ้าเมื่อก่อนอาจจะแยกแยะไม่ได้ไง แยกแยะไม่ออกว่ามาจากความสงบหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องมาจากพื้นที่ความสงบใจจริงๆอ่ะเออ
อืม ฟินไหมลูก
ต้องทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจซอสอย่างลึกซึ้งจริงๆ
อืม
เออมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอ๋อเรารู้ว่าโอเคมันมาจากอะไรจริงๆอย่างเงี้ยเออ
อืมอุ้ยอันนี้ขาว
ขาวสวยมาก
เลยนะ โอ้
น่ารักมาก
นี่ไงสวนในจิตของทุกคนที่ได้ดูในไลฟ์ตอนนี้ไงลูกใครแชร์ไปบุญมาชานนี
เออน่ารักมากเลยอ่ะเฟื่องฟูมาก นี่ฝั่งนี้สวยไหมแบบว่ากับแดดแบบ
่ ใครเห็นก็ฟิน มีน้ำตกด้วยนะแอบเห็นน้ำตกปะ
พระอาทิตย์
มีใครเห็นบ้างเนี่ยในน้ำตก
เห็นน้ำตกไหล
เออว้าว
ดูดิมันดูแบบแสงทอแบบอ่อนๆ
เออ สวยไหมเด็กๆชอบปะชอบปะ
สวยมาก
นี
กินเราดม่
เป็นไง
อุ้ยหอมมากมาก
เออ ไหนดมมั่ง
ดมดม อุ้ยโหอันนี้ eau de parfum เลยนี่นะคุณครูลองดมเป็นกลิ่นแบบในเนี่ยที่เขาเอามาทำ perfume เออ
หืม เฮ้ยหอมจริง หอมอ่ะ
ใช่
โอ้ยหอม
กลิ่นเออกลิ่นอันเนี้ย
แล้วแมงจะอดใจไหวได้ไงขนาดเรายังดม
เรายังจะกินเลยอ่ะ
<laughs> เออ
อุ๊ย เป็นดาว
อุ้ยดาวโอ้ยดาวห้าเชก
ดาวน้อย
ห้าเชกโอ้ยดาวเมเปิลเปล่าวะ เขาเรียกอะไรนะใบเมเปิลปะ
เฮลิกซ์หรือเปล่า
โอวี่อะ
โอวีไอวี่
ไอวี่
เฮลิก
สวยไหมเด็กๆนี่เอาฝั่งนี้ก่อนนี่โอ้โหดูดิ
หัวตำลึง
ฟินเนาะเออ
ปิดน่ะอืม
เหมือนที่คือคอนแฮปเคคันหอบ <laughs> จำได้ไหมเขาจัดปีละครั้งนะเออแล้วตอนนั้นเห็นไหมคุณครูก็ฝันเป็นจริงเลยได้ไปเที่ยว
อืม
แล้วก็พี่เขาก็จัด้เพลินเลยเนี่ยเอาสีนั้นมา
จำได
mix สีนี้เอาสีนี้มา mix สีนั้น
อืม
ทั้งวันทั้งคืนน่ะลูก
ฟินอ่ะ
มองไปที่ไหนก็เหมือนสวรรค์บนดินเลยอุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะลูกมาดูแล้ว โอ้ ดูดิ อย่างว้าวโอ
เออสวยมากโห
้ ถ่ายรูปเปล่าตรงนี้
ใช่ค่ะ
ดีลูกดีลูก นี่มันสวรรค์ชัดๆนี่ไงเสียสวยเสียนสวน
สวยมาก
<laughs> สวนในจิตใจของเด็กๆไงทุกคนไงนี่ไง
เนาะคลายออก
เออผลลัพธ์ของการจูนซอสไงลูก ชอบไหมชอบไหม จูนซอสก็จะเห็นแต่อะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็แต่ว่ามันมีความหมายนะไม่ใช่ว่าแบบไปซื้อเอาแล้วก็
ใช่
หรือว่าได้รางวัลจาก หรือว่าเพื่อนซื้อมาให้อะเนาะ อะไรอะลูก
อะไรคะ
ไปฝั่งนู้นไหม
ฝั่งนี้ที่เป็น
เออ
ขอบคุณครับ
ลูกไปทำอะไรพี่เขา
ขา
โอ้โหอันนี้เด่นใช่
บอกว่าเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ไหม
อ๋อ อุ้ยสวยเนาะอันนี้เนาะอันนี้เหมือนของปลอมเลยลูก เอีย อุ้ยอันนี้ก็ย้ายใหญ่ ชอบไหมเด็กๆฟินพูดอ่ะ
นี่คุณต้องไปดูกระหล่ำเอ้ยอะไรนะช่อ
เออเห็นไหมแล้วที่เราได้รับกันก็แบบมีความหมายมากเนาะแล้วโดยเฉพาะจำไหมลูกหลังคลาสสมาธิจูนซอสจำได้ปะ โอ้โหเด็กๆนี่นึกว่าตัวเองมาเกิดใหม่หรือเปล่า
จริง
เออ
มหัศจรรย์มาก
ฟินพุดะ
ดู อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ตะมุตะมิดี อันนี้น่ารักอ่ะสวยอ่ะโอ้
น้องแบบละเอียดมาก
ฟินอ่ะ ดูไม่ทันเลยเนี่ย นู่นมีกระหล่ำอีกเป็นพวงเลย
สีสวย
ค่อยๆเดินนะมันเยอะอ่ะ อุ้ยตรงนี้สวยจัง เพียบเลยนะ
ฟูมาก
เออเย็นด้วยนะลูกที่เนี่ย
หนาว
ว้าว ไหนเด็กๆชอบสีอะไรกันบ้างอุ้ยคิดถึงต่างประเทศเลยไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ยเนาะ นี่ที่ต่างประเทศจะเห็นแบบฟูอย่างนี้เลยนะ
แน่น
ที่สวิตก็ปลูกเยอะนะ ฟินปุดอะ ฝั่งหันทางไหนดีอะ ดูทันปะ นี่สวยไหมลูก โทษควินเลยค่ะ ว้าอุ้ยดอกนี้น่ารักจังเลยอ่ะชอบอ่ะดูดิลูก ละมุนละมุนอ่ะเนี่ยว้าว ฝั่งนี้ก็เพียบเลยอ่ะโอ้ ต้องตั้งใจปลูกเนาะตั้งใจวางโอ้โหนี่ลูกดูกระหล่ำเพียบเลย <laughs> เขาเรียกดอกอะไรอะมาเดีย ไฮเดรนเยียเหรอ โอ้โหดูดิ ขึ้นยังกระดอกเห็ด
ไปนอนอ่ะ
เออกระโดดลงไปได้ไหม กระโดดแล้วมันจะนิ่มปะ มันจะนิ่มป้าลูก
นิ่มปล่อยอ่ะ
ดู โอ้โหดูสี
แน่นมาก
เออ สีออกแนววันแม่
เหมือนดอกรอง
<laughs> สีวันแม่
อืม
ดูกระดำ
น่ารักมันเป็นชั้นๆเลย อุ้ยสีเหลือง อุ้ย
สวยสวยสวยไปดูกัน สวยจนอดใจไม่ไหวเนาะฮะระยองเปล่าจ้าคุณครูใช่ไหมลูกระยองใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ละนอง
ระนองจะยองบาลา
ละนองละยาว
<laughs> บาลา แต่จริงๆมันคือสวรรค์นะลูก
อืม
<laughs>
ลูกนี้สวย
ว้าวฟินเปล่าอุ้ยสวยเนาะ โอ้ยอันนี้ดอกเหมือนไอ้นี่เลยอะขนุนอะ เออเหมือนขนุนเลยอะดูดิ ขนุนปะ
สีแบบสดใสมากเลยอ่ะสีเหลืองสดมาก
เออสีสดใสแบบ ลูกเหมือนกีบขนุนเลยที่คุณครูชอบกินตอนเด็กๆอะ
อืม สวยมากอืม
เหมือนเนาะเหลืองจุกเลย อุ้ยคิดถึงเคอร์คันฮอฟ ไปไหมลูกไปไหมืเออเดี๋ยวพาไปเที่ยวไหม
อ ม ว้าว
ไปไหมไปไหม
ถามลูกเหรอไปสิ
เคอร์คันแฮปเนี่ยทุกคนเลยถามทุกคนเนี่ย ไปเปล่าเดี๋ยวไปอีกรอบเออไปเดินข้างบนมีอีกปะหมดยัง
ไปกันหมดเลย นั่นนะคะเนี่ยขึ้นมา
อ้าวหมดแล้วเหรอ
คุณครูจะดูข้างบน
อ๋อแล้วตรงนั้นมีอะไร
อันไหน
หนวก
ก็กระหล่ำก็ไปดูไหม
เหมือนกันกะหล่ำเหมือนกันเนาะ
ค่ะก็แน่นๆเลย
<laughs> มาปลูกกะหล่ำ เป็นชาวสวนไปซะละ สวยเนอะลูกเขาเก่งจัง
สวยมาก
เออ ว้าวฟินอะ ดูกระโดดลงไปไหม
อุ้ยน้อง
เหมือนหมอนนุ่มๆเลยเนาะ
อืมฟูนุ่มมาก
ดีดรุก
เออย่างอิ่ม
ดู
อุ้ย
ฟูฟูนุ่มๆ
น้องหนูบีอ่ะ
น้องทำอะไรอ่ะ อุ้ยถือดอกไม้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
ยืนมอบดอกไม้อยู่อ่ะ
ฮัลโหล เอ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
น้องอันนี้รถเร็วอ่ะน้อง รถเร็วรถเร็ว
น่ารักมาก
ยังไงเอออันนี้น่ากระโดดลงไปจริงๆเนาะ
ใช่มันแบบ
ลูกว่าคนปลูกเขาเคยกระโดดลงไปปะ
อือ เขาน่าจะนอนที่นี่นะ
ก็น่าจะเคยนะไป เราจะขึ้นมาดูข้างบนเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่คุณครูหรือว่าคุณครูจะไปกินกาแฟไหม
แล้วก็มาคู มขนมีแค่นี้เหรอลูก
หรอ
แต่จริงมีในจิตอีกไพศาลใช่ไหมเอ้ย
เยอะเลย
โอ้ฟินอ่ะโอ้โหคิดถึงเลยอ่ะอยากไปเลยอ่ะ อยากไปซ้ำอีก8 ล้านรอบ ตลกมากเลยตอนนั้นคุณครูก็ไปโดยที่แบบไม่ได้ plan ไม่ได้อะไรเลยว่าแบบ ไปแล้วไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยตลกมากอะแบบ คืนวันนั้นเลยคืนวันนั้น
ซอสพาไป
คืนถัดไปไปอยู่ที่ เนเธอร์แลนด์แล้วเรียบร้อยตลกมาก ที่พงที่พักอะไรก็ไม่ดู <laughs> รู้แต่จะมาที่สวนทิวลิป
ส่วนทิวลิป
อ้อล้อมาก แต่ว่าก็เหมือนในฝันจริงนั่นแหละก็คือตอนนั้นคุณครูเห็นภาพนี้มานานแล้วอะแล้วก็แบบเอ้ามันอยู่ที่นี่เหรออีกวันหนึ่งก็คือไปโผล่เลยจ้า
อืม
สวยเนาะดูดิว้า
สวยมาก
วสีเหลืองนี่มันสะใจจริงเนาะ
เออใช่เหลืองแบบ แล้วเวลาอยู่กับพระอาทิตย์อะ
เหลืองเด่น
สวยมาก
ดูดิ น่ากินไปหมดเลย
น่ารักมาก
อันนี้ก็ต้องมาตั้งใจวางให้มันตัดกันเนาะสี
ใช่เขาก็ตั้งใจเลี้ยงมาก
แล้วลูกขึ้นได้มันขึ้นได้ปะขึ้นได้ใช่ปะ ต้องใช้บาทเปล่า
อ๋อชอบพนักงาน อันนี้คืออะไร
อ๋อ พนักงานมาทำอะไรอะข้างบน อ้าวมี
อุ้ย
อะไรอยากจะเสริมไหมเหรอ
มีดอกไม้แบบอ๋อเสริม
น่ารักอะ
ลูก นั่นแหละมันก็ฟินเนาะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้ก่อนที่จะ
เมื่อกี้ข่าวดีเข้ามาเลยใช่ไหมลูกเย้ผมไม่เด้ง
โอ้ข่าวดีแบบว่า ลูกรับโทรศัพท์จากต่างประเทศเลยแล้วก็
นี่
ใช่เรา คือมันก็เป็นโอกาสอะตอนแรกลูกก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ
คอลเซ็นเตอร์โทรมา
เฮ้ยเรายังไม่ตั้ งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เรายังไม่ได้ตั้งตัวขนาดนั้นไง
<laughs> อุ้ยนี่อะไรแดงๆ อ๋อแดงๆชูใหญ่
นี่เป็นพวงใหญ่เลยเออ
แล้วไงต่อคะ
เรายังไม่ได้ตั้งตัวขนาดนั้นว่ามันจะแบบมันเป็นโอกาสใหญ่ไงมันเป็นโอกาสที่แบบอยู่ๆก็คือซอสมาเสิร์ฟให้ไง
อือหือ อือหืออือหือ
เออแล้วก็เขาก็เห็นแบบความ สามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเห็นศักยภาพอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เออก็เลยกริ้งกลางมาแบบว่าเดี๋ยวนัดแบบ
เดี๋ยวซอสจัดให้ครับ
นะ เออแบบว่าสานธุรกิจใหญ่กันอะไรอย่างเงี้ยเออ Amazing มากเลย
ดีใจด้วยนะคะ
เออลูกก็แบบอุ๊ย้
เย
หรอเรารู้สึกว่าเรายังเด็กน้อยไงเออ
ไม่จริงหรอกลูกแบบ 8,000 ปีแล้วอะ
8,000 ปีแต่ลูกก็รู้สึกว่าลูกก็เด็กไงเด็กยังรู้สึกว่าเด็กอยู่
เด็กๆรู้จักไหมซอสที่ครูบอกอะ
นี่
เขาคืออะไรรู้ไหม Old wise teacher นี่คืออะไร คุณครูที่แก่แล้ว
คุณแม่
ที่ฉลาดมาก
พี่แม่
แต่จริงๆอะทุกคนก็เป็นอย่างนั้น
เป็นพี่แม่
ตลกอะ เป็นไงน่ารักไหมสวยไหมลูก
โอ้จะบอกว่ามันมีลูกเด็ก มันมีน้องโผล่ออกมาเป็นตุ่มๆ
เอออันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยสวยดีนะเนี่ย เหมือนที่พี่ๆเขาถ่ายในนิตยสารเลยลูก
เหมือนพี่เมฆ
เออไม่ใหญ่ อันนี้ก็น่ารักอ่ะดูดิเป็นฟูฟู
อันนี้เหมือน
เหมือนในวอลเปเปอร์ที่คอมพิวเตอร์อ่ะ ดูดูดู
ฟินอะ
อยากไปถ่ายตรงกุหลาบตรงนั้นอีกสวย
ตรงไหนคะตรงนี้เหรอ
เออกุหลาบ
เนี่ยดงเนี้ย
พาไปดูดงนั่นอีก ภูมิออกก่อน ดงดอกเหมย นี่เป็นไง เด็กๆชอบไหมชอบไหม
น่ารัก
โอ้ยอันนี้สวยเชียวออกชู เนี่ยชอบตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีเห็น
มันแน่นสะใจดีอะ
ดูแล้วสวยนะ
เออ
ดูดิสีแบบเหมือนปลอมมาก
อันนี้เหมือนไอ้นี่งานลูกทุ่งเลยอะงานวัดลูกทุ่งสีอะ
<laughs> ต้องเต้นอ่ะ
เขา inspire มาจากอันนี้แน่เลยว่ะ ชัวร์เลยดู
ตรงนี้น่ารักมาก
สีออกแนวแบบ สวัสดีทุกดีทุกคนเลยชอบไหมเด็กๆดอกไม้บอกรักทุกคนเลยดอกไม้ จุ๊บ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 ขอบคุณนะที่เธอเป็นแสงสว่างขอบคุณนะที่เธอจูนซอส
ดูแล้วเขาแบบ
ไหนพิมพ์มาสิพิมพ์มารัวๆสิขอบคุณอะไรบ้าง
ดู
ไหน
คือสีเขาทำได้ไงอ่ะ ดูดิเขารู้ได้ไงว่าต้องเอาสี
เขามีกระโปรง
สีม่วงตัดกับเหลืองอ่ะซึ่งมันเป็น Pantone คู่กันอ่ะเนี่ยแล้วรู้ได้ไงว่านี้ต้องแบบ layer แบบเนี้ยดูดิ
เขามีกระโปรงเขานี่
ต้องมีแบบสี black เป็นสีม่วงแล้วข้างหน้าเป็นขาวแล้วก็ระบายม่วงอีกอ่ะ
น่ารักอะดูดิ
เนี่ยรู้ได้ไงอ่ะ
งงว่าใครก๊อปใครกันเนาะ
ว่าม่วงต้องคู่กับเหลืองอ่ะดูดิ
งงมั่วตัวไปหมด
ดูดิ นี่คือสไตลิสต์
นี่สามเกลอ
เนี่ยสไตลิสต์ที่ match คู่สีมาตั้งแต่ซอสเลยนะ
ใช่
ซอสเขา match มาตั้งแต่แรกเลย
สวยไหมเขาเรียก rich of color ไหนพิมพ์ไปอย่างนี้สิ rich of color ดีจังเลยเนาะที่เรามีตาสวยๆให้เห็นสีที่มันชุดช้าสะใจเนาะ ถ้าเห็นสีเดียวจะฟินไหมลูกไม่ฟินอีก เห็นสีเดียวแค่ขาวดำไม่ฟินอีกจืดชืดใช่ไหม เนี่ยดูชอบป่ะชอบป่ะ
น่ารักมาก
จริงๆแค่นี้เราก็ฟินได้แล้วก็แบบเนี่ยคือ sample ของโรงเรียนซอสเลยนะ ใช่ไหมลูก
จริง sample มากอ่ะข้างในนี่คืออัดแน่นสุดๆเลย
sample ของเรียนซอส baby เลยเด็กๆไปลงนะลูกโรงเรียนซอสเป็นอะไรที่เปลี่ยนจิตวิญญาณไปไพศาล
แล้วต่อเนื่องอ่ะประเด็นคือทุกอย่าง
ต่อ มันทำให้การเป็นเนี่ยได้เป็นจริงๆบางคนก็นึกไม่ออกไงไม่มีไอเดียอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ แล้วมัน ต่อเนื่องในสิ่งที่ใช่ด้วยต่อเนื่องในสิ่งที่ตรงประเด็นด้วย
ถูกต้อง แล้วจะบอกให้ว่าใช้ชีวิตเนี่ยแต่ไม่เคยมี skill พวกเนี้ย
อุ้ย
ก็เหมือนมาเกิดมาไม่คุ้มอ่ะ
เชอรี่
เกิดมาแบบ เกิดมาไม่ฟินลูกเข้าใจปะ
เออเหมือนไม่ได้ใช้เครื่องมือซอสเนาะเครื่องมือ
มัวแต่ว่าให้เพื่อนยอมรับอยู่นั่นน่ะ
อืม
มัวแต่ให้สังคมปรบมือชื่นชมยินดีลืมปรบมือให้เตงอะลูก
อืม อืม
ชอบไหมลูกไหนพิมพ์มาสิ
แพงมาก
เหมือนกระโปรงครูไงก้าบานๆสีส้ม
อื
ไปใส่ตอนไหนเนี่ย
ม
<laughs> เองเข่ามาสิ
เอ๊ะ กระโปรงคุณแสดงว่าคุณครูไปเป็นแดนเซอร์มาปะ
กระโปรง ต้องไปใส่กระโปรงสีส้ม ตอนไหน <laughs> ยินดีค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับ Good News ว้าวชอบไหมเด็กๆฟินปะ ไหนมีตรงไหนที่อยากอวดอีกบ้าง
ฟิน นี่ไปน้ำตกไหม
มีเหรอ
นั่นนะ
อะไรฝั่งนู้นหมดแล้วเหรอมีแค่นี้
ใช่ตรงนี้เลย
โอเค ชอบไหมเด็กๆลูกว้าวควีนอะ สีละโมนีเวลาลูกนี่เป็นไง โฟฟินฟิน จะพาไปดูน้ำตกเหรอ
น้ำตกเนี่ย ในแองอ่ะ
นายเอง <laughs> เองอะไร
ในแอง
เองกอริลลา
แองเจิล ในแองเจิล
น่ารักอ่ะ ไอ อยากดูอะไรอีกไหมลูก อ้าวแบตด้วยอ่ะ ไหนเขียนขอบคุณมาหรือยังไหน sample สิ sample สิไหนขอบคุณมาสิ ขอบคุณอะไรบ้างเนี่ยฮะ
โอ้โห
ขอบคุณไหมที่มีเน็ตฟินฟินได้ดู ไลฟ์เพลินๆชอบไหม
คุณครูพามาเที่ยว
นี่ขอบคุณไหมที่เพื่อนเขาอุตส่าห์ไลฟ์ให้ดูเนาะเห็นไหมเพื่อนๆนี่พาไปเที่ยวกันใหญ่เลยไม่เห็นหรอ ขอบคุณเพื่อนเขาซะมั่ง <laughs> คนไลฟ์เหนื่อยสุดบอกเลย <laughs>
มุมนี้สวยเลย
เป็นไงฟินปะ
มันเข้ากันจังเลย
ชอบไหมชอบไหม ไอ้เมื่อก่อนเราก็อยากให้แบบเพื่อนๆได้เห็นแบบที่เราเห็นไง
อืม
นู่นนี่นั่นไงส่วนคนไม่เก็ตก็คิดว่าเราอวดไง ก็อดดูไปเลยพวกเอง แปลว่าคลื่นไม่ตรงนี่เองเห็นไหมล่ะโอ้เนี่ยจำไว้นะเห็นไหมจำไว้ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนซอสหรือว่าไม่ได้ฝึกฝนสันดานนางฟ้าหรือการ appreciate เนี่ยของดีงามวิ่งหนีหมด
อืม
ไม่มีใครอยากอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เห็นคุณค่าไม่ appreciate หรอกจำไว้
อืมใช่
คุณยังไม่อยู่เลยจริงไหมลูก
ใช่เราก็ไม่อยู่
นั่นแหละเห็นไหมล่ะเหมือนกันจำได้ไหมที่แบบว่าอะไรนะคนรวยๆพอเขาสอน
เราก็ไม่อยู่
ก็ไปว่าเขาอีกพอเขาไม่สอนก็ว่าเขาอีก ก็เลยไม่ได้ของดีสักทีเนี่ยเห็นไหมล่ะแต่คนที่
ใช่ใช่จริงจริง เดี๋ยวคนเอา Data ของดีมาให้ดูก็ว่าแต่พอไม่มี
ก็ว่าอีกว่าอยู่ดีเห็นไหมล่ะเพราะนั้นเปลี่ยนที่ใคร
เออก็ว่าเออ
ตัวเองนี่เห็นไหมเราก็ไปแมทกับคนที่เขาเห็นคุณค่าเลิศกว่าเยอะแล้วก็ฟินกว่าเยอะเห็นไหมนี่แหละเป็นเหตุผลที่คุณรู้ไหมแล้วทุกอันเนี่ยทุกไลฟ์ที่คุณไปเที่ยวอะ
จริง
ไปลงใน VR หมด
ใช่
VR VP
อืม
แพงๆทั้งนั้นที่ไปเที่ยวไป โอ้โหเนาะ
เออเข้าใจ
ขึ้น First Class Private Jet ไม่รู้กี่รอบแล้วก็ให้ดูเล้าให้ดูอะไร เพราะว่าทุกคนที่เขาได้เห็นคุณค่าเนี่ยเขาจะได้เก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เออ ใช่ไหม
มันก็ match กันจริงๆนะอืม
เออของอะไรที่ให้ฟรีเนี่ยคือแบบลองเล้งอะลองเล้ง
อืม
เออ เออ เมื่อเช้านี่นึกออกเลย คุณครูเคยให้ญาติเขาลงคลาสด้วย
อืม
แล้วก็ยังไม่เห็นเม้นอะไรเลย เดี๋ยวเอาออกละ <laughs> ตลกมากเออ
อืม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  อืมอืม
อยู่ทำไม อยู่ทำไม ใช่ไหมลูก นี่ ทุกคนก็ฝึกฝนตัวเองกัน
ก็จริงนะเหมือนแบบถ้าถามตัวเราอ่ะ
จริงทุกคนก็ต้องส่งความรักให้แก่กันเว้ย
เราอยากอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าเราไหม
ใช่
เราก็ต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่านั้นอ่ะเออแล้วก็ appreciate นั้น
อืมถูกต้อง ใช่แล้วใช่แล้วเออ
ก่อนอ่ะเออ
ไม่ใช่แบบรอรับอย่างเดียวต้องเป็นผู้ให้
จริง เออไม่ใช่หรอกใช่
ต้องเป็น พื้นที่นูนไง พื้นที่นูนไม่ใช่พื้นที่
อืม ที่หลุม
หลุมเออ เป็นพื้นที่นูนไหนพิมพ์สิ
อืม
ฉันเป็นพื้นที่นูนนี่แหละ ถึงบอกว่าเห็นไหมสันดานนางฟ้า ในโรงเรียนซ้อนเนี่ย คุณได้ดัดทีเดียวนะ ได้ของดีไปไพศาล เพราะคุณจะอยู่ในพื้นที่ที่คนเขาอยากให้ของดี
อืม
คนที่อยากให้ของดีเขาอยากเจอกับคนที่เห็นของดีแล้วชื่นชมมันเว้ย
เออใช่
เข้าใจว่าโอ้โหแพง เออ เห็นไหมในหลายๆคลาส
รดน้ำร่วมกัน
โรงเรียนซอสในทุกๆเลเวลเลยแพงมาก เพราะมีแต่การตกผลึกในหลายๆคลาสไปลงตรงนั้นทั้งนั้นเลย
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่
แพงนะลูกเด้อ เออ เห็นไหมพอรู้แล้วว่า คนพื้นที่ตรงนั้นเขาจะ ได้นำไปใช้จริง
อืม
ๆ ใช่ไหมลูก เออโหบ่มือจริง
จริง อ
ชอบไหมชีอบไหมฟินไหมวันนี้ ตื่นรู้ไหมไหนวันนี้ได้อะไรบ้างพิมพ์มารัวๆนะ
ฟินมากเลย
พิมพ์ในไลฟ์มารัวๆนะ โอเคไหม อ้าวทิ้งท้ายหน่อยลูก
นั่นแหละคุณครูทิ้งท้ายของแพงมากเมื่อกี้อ่ะอืมจริง
เออใช่ไหมล่ะ อยู่ทำไร
ใช่
เห็นไหมล่ะ ถ้าอยู่ก็ต้องเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ
จริง
เออ ไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าไม่มีคุณค่าหรือไร้ประโยชน์นะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเราอ่ะ เหมือนตัวเราเวลาที่เราล้นอ่ะเราก็จะแบบเราจะรู้ด้วยตัวเองนะว่าแบบตรงไหนเป็นที่ที่เรา
อืม
inspire อยากจะขยายมัน
อืมอืมอืม
อยากจะปล่อยของอ่ะอยากจะให้ของดีหรืออยากจะแบบ
อืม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 
เออขยี้อ่ะเออ
เห็นไหมจริงๆว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าการมีคุณค่าของคนนะ เพราะทุกคนเนี่ยมีคุณค่า
เออมีคุณค่า
มีอยู่แล้ว แล้วก็แบบ
มันเป็นคลื่นอ่ะ
เออ มัน worthiness อยู่แล้ว
อืมอืม
คุณคู่ควรกับสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งแหล่
อืม
เห็นไหมล่ะ เออ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณเป็นพื้นที่เพิ่มพูนเนี่ย ก็ได้แมทได้ง่ายขึ้น นี่ ชอบไหม
จริงแล้วลูกเข้าใจ
แพงบูดา
ลึกมากเลยอะที่แบบว่าโอเคในยุคก่อนที่เป็นกฎแรงดึงดูดขอเชื่อรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกจะเข้าใจคำว่าแบบเปิดรับได้แบบชัดเจนเลยเวลาที่อยู่ในแบบโรงเรียนซอสหรือว่าชัดเจนเลยเวลาที่อยู่ในพื้นที่กระจาดเออ
อืม เออ อุ๊ย เอออุ๊ย
ใช่
เฮ้ย เขียนอะไร the best อะไรลูก the best อะไรเสื้อเขาอะ the best that I can be อะไรสัก อย่าง
I want the best แล้วก็ I got the best
<laughs> เฮ้ย I want the best
แล้วก็ I got the best
I got the best โอ้โห นี่เห็นไหมคุณครูพูดเรื่องนี้อยู่พอดี
ใช่
เออ ถ้าปรารถนาของดีงามของดีงามก็มาแมทเนาะ แต่ว่าการที่จะไปแบบคงทนถาวรเขาเรียกว่า continue นะหรือว่า ได้สิ่งดีงามอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ต้องเป็นมันอยู่เรื่อยๆนี่เห็นไหมต้องเป็นพื้นที่นูนอยู่เรื่อยๆนะลูกนะ พื้นที่นั้นเนี่ยจะแมทโดยธรรมชาติอยู่แล้วเห็นไหม ดักตุก ฟินบุตะ ชอบไหมชอบไหมสวยไหมสวยไหมเอ้ยสวยมากนั่นจิ ว้าวฟินนะ เฮ้ยไอเด็กน้อยมันแอบไปซื้อดอกไม้มาลูกคุณครูก็จะทำเป็นไม่รู้เรื่องอุ้ยซื้อมาเหรอเนี่ยลูกแหมเหมือนที่แบบที่คุณครูเซอร์ไพรส์มันไงลูกไหน ทำเป็นไม่รู้เรื่องทำเป็นไม่รู้เรื่อง <laughs> แอบดูแอบดู ชอบไหมลูกชอบไหม โรงเรียนซอสถือคือความลับสู่ความเบาสบายใช่แล้วล่ะ พาไปเดินเที่ยวโอ้ยแสงก็สวยดีเลยจังเลยเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็สวยอะว้าวนี่ดูดอกไม้ตรงนี้ดิ โอ้ย ตรงนี้แมทสวยมากดูดิโอ้ ว้าวหอมฉุยเลย โรงเรียนซอคือทางลัดสู่ความเบาอิสระที่แท้ทรูค่ะเย้ ฟินอะ สวยไหมสวยไหม โอ้ เห็นแล้วก็จะลงตาจะลงใจนะลูกนะ ขอบคุณดอกไม้ทุกดอกทุกต้นที่ออกชูอวดสีสันสวยงามที่สุดขอบคุณคนคิดคนดูแลสถานที่ไม้สวยๆคนชื่นชมมีความสุขฟินไหมลูก เนี่ยเขาเรียก create ทาง High Vibe นี่คนที่มาร่วมสังสรรค์ในพื้นที่นี้เนี่ยก็เลยได้ High Vibe ด้วยนี่ ยังไงล่ะฟินไหม
ฟิน
โอเคเอาวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วนะ
ว้าวสวยอะมุมนี
เอาทิ้งท้ายยังลูก
้ ทิ้งท้ายแล้วค่ะ ให้ทุกคน enjoy เบิกบาน โอฟินเนาะ
ตลอดไป
ลันลา อุ้ยเห็นคุณค่าเนาะ
ฝากแชร์ด้วย
อยู่ในพื้นที่ซอสแอปพลิเคชันกันรัวๆ
โอ้โห เราหายไปในกลีบเมฆก่อนนะลูกนะ
อ๋อ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ดำดิ่ง
นี่ไงเข้าไปในกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปเวิร์บ ว้าย